สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ Circle K เหมือนทุกที แล้วก็ที่นี่ หนาว <laughs> แต่ว่าตอนนี้นะ ข้างหลังนะเป็น Mercedes EQV 100 กิโลวัตต์แบตเตอรี่ ชาร์จได้รับได้ 110 กิโลวัตต์เลย แต่ว่ากินไฟฟ้าเยอะมาก แล้ววันนี้นะ เราจะลองขับ 1,000 กิโลเมตร challenge ผมไม่เคยขับรถตู้ 1,000 กิโลเมตร challenge นี่เป็นครั้งแรกนะ ตอนนี้เรากำลังชาร์จถึง 100%แล้วนะ เกือบจะถึง 100%แล้ว แล้วก็ข้างหลังมันเริ่มเปื้อนนิดหน่อยนะ ข้างหลังก็เป็นอย่างนี้นะ แล้วไม่มีใครมาด้วยเลย เราคนเดียวขับไป ไฟ โอ้ ambient light นี่สวยดีนะ ผมว่า interior นี่ดีมากเลยนะ ผมเป็นเนี่ยโอเค ปิดประตู เปิดนี่ว้าเนี่ย นี่ก็มี ambient light นะ เห็นไหมกลางคืนนะ สวยดี เลิศข้างในนี่ก็ ดี แล้วก็ plan นะ เราจะไปที่ไหนบ้าง 1,000 กิโลเมตร challenge เรายังขับที่นอร์เวย์มันยังมีโควิดอยู่ เราก็จะขับไปทางใต้นี่ก่อน ไปถึงสวีนซุนแล้วก็กลับรถขับไปทางเหนือ ผ่านออสโล แล้วก็ไปทางดรัมมันนี่ ไปถึงนี่ กลับไปอีกทีหนึ่ง ไปทางเหนือ แล้วก็ผ่านออสโลครั้งที่สอง แล้วก็ไปทางเหนือนี่ ถึงฮามาแล้วเนี่ย แล้วก็ต้องไปไปมาใหม่ มันก็จะครบ 1,000 กิโลเมตรอู้เราจะออกไป2 ทุ่ม เดี๋ยวต้องเตรียมตัวนะ อีก 3 นาทีจะไปแล้ว วันนี้เรามาถึงสวีนซุนแล้วนะ แล้วก็เราเพิ่งจะกลับรถ แล้วก็ตาม Google นะ มันจะเป็น 114 กิโลเมตรนะ อันนี้เป็น 115 ที่วงเวียนเมื่อกี้เป็น 115.7 กิโลเมตร ก็แปลว่า รถคันนี้มัน overreport นิดหน่อย เราต้องขับเกิน 1,000 กิโลเมตรในตามจอเนี่ยนะ โอเคอันนี้ก็เร่งไปเนี่ยมันคันนี้มันเร่งเร็วนะเนี่ย <laughs> โอเค แล้วก็เช็คตัวนะว่าเราใช้ไฟฟ้าเยอะแค่ไหนเนี่ยถ้าเช็คอันนี้เนี่ย 420 วัตต์ hour ต่อกิโลเมตร <laughs> แล้วก็ตอนนี้เราเหลือ 40% <laughs> ขับไปแค่ 160 116 กิโลเมตรนะ ก็เหลือแค่ 40%เออตอนนี้เราอยู่ที่Ionity Rygge นะกำลังชาร์จครั้งแรก ครั้งแรกแล้วก็จะมีหลายครั้งเลย <laughs> ที่เราจะชาร์จ <laughs> เฮ้ยเราขับได้แค่ 160 กิโลเมตรนะ แล้วก็ชาร์จครั้งแรกแล้ว แล้วก็เมื่อกี้นี่เราอยู่ที่โน่นนั้นเราเพิ่งจะย้ายมา มันเป็นอะไรไม่รู้ หยุดชาร์จ แล้วก็ผมก็รีบย้ายมานี่เลย แล้วก็ตอนนี้รถมันก็รับ 107 กิโลวัตต์ไง ผมสังเกตนะ เหมือน EQC เลยนะ 107 กิโลวัตต์นี่เป็นมากสุดนะสำหรับคันนี้อะแต่ว่าแบตเตอรี่อันนี้มันใหญ่กว่า EQC นิดหน่อย 10 กิโลวัตต์เอาใหญ่กว่า แต่ว่าเดี๋ยวผมต้อง กะดูนะว่าเราจะขับไปที่ไหนอ่ะ ผมว่าถ้าจะให้ดีนะถ้าเราจะรีบนะเราต้องขับไปแค่100กว่ากิโลเมตร แล้วก็โอ้โหรถบรรทุกนี่เสียงดังมากแล้วนะ ผมไม่จะสังเกตนะ รถบรรทุกเสียงดังมากเลยเราต้องการรถบรรทุกไฟฟ้า <laughs> รถบรรทุกไฟฟ้าก็มาชาร์จที่นี่ได้แล้วนะคงจะชาร์จโคตรเร็วแล้วนะจะเป็นนั่นนะแล้วก็ เนี่ย EQV หัวชาร์จนะหรือว่าเขาเรียกอะไรหัวชาร์จหรือ charge port นะ มันอยู่ข้างหน้านี่แหละ ผมว่ามันก็สะดวกนะสายก็อยู่ที่พื้นอย่างนี้เลยนะ แล้วก็ อันนี้มันเป็น V class นะ โอเคบางคนอาจจะยังไม่ได้เห็นวิดีโออื่นนะ ว่า มันเป็นรถเบนซ์ B class ไอ้ V class แล้วก็ถ้าเป็นรถเบนซ์น้ำมันนั่นน่ะ อันนี้อ่ะ ฝาเนี่ยมันเป็นของน้ำมันนะเติมน้ำมันที่นี่แต่ว่าอันนี้นี่ ไม่มีอะไรเลย <laughs> เนี่ยอันนี้เป็นเบรก air flaps เนี่ยถ้าเรา ต้องการเบรกแรงแล้วก็เปิด flaps มันจะได้เบรก <laughs> เพิ่มขึ้น <laughs> ก็ไม่รู้ เอาน้ำอะไรไว้เนี่ยไหมมันจะได้เย็นเย็นดีนะ <laughs> โอ้ผมชอบเนี่ยผมชอบสีอ๋อไม่ใช่ตอนนี้มันสะท้อนจากข้างนอกอ๋อผมก็ว่าทำไมมันเป็นสีเขียวด้วยอ่ะเนี่ยมันเป็นทั้งสีฟ้ากับสีเขียวผสมกันแต่มันมาจากที่ชาร์จเนี่ยนะเนี่ย <laughs> คนสึงตึงเนี่ย เนี่ยผมก็ซื้อ candy นะ คืนนี้คงจะนานมากเลยเนี่ย เราต้องมีขนมไงแล้วก็เนี่ยต้องเช็คดูนะ ตอนนี้นะที่ชาร์จนะมันส่งไปตั้ง111กิโลวัตต์แล้วนะ แล้วก็ถ้าเช็คจอนี่นะจอนี่มัน report ว่า มันรับ 108 กิโลวัตต์แปลว่า3กิโลวัตต์นั่นน่ะมันเป็น ความร้อนในแบตเตอรี่แล้วก็เป็นเครื่องอุ่น แต่ว่าโอ้โหเรารับตั้ง107กิโลวัตต์ที่ 56% น่ะ โหเร็วมากเลยเนี่ย <laughs> ฮะผมหวังว่าเราน่าจะเสร็จภายใน13ชั่วโมงนะ โอเคเราก็เริ่มขับแล้วนะแล้วก็ เช็ค ใช้ไฟฟ้าเยอะแค่ไหน470 วัตต์เอาต่อกิโลเมตร <laughs> โอ้470เลยเยอะมากเลย <laughs> แต่มันก็หนาวนะเนี่ย-12 องศาโอเค แล้วตอนนี้ก็ 4 ทุ่มครึ่งแล้วไม่แทบจะไม่มีรถเลยที่ถนนเนี่ยเงียบสบายดีเลย ขับสบายโอ้ ตอนนี้เรามาถึง Shell Grillen นะที่นี่หนาวเนี่ย อันนี้เป็น Mer Charger เมื่อก่อนชื่อ Grønn Kontakt แต่นี่กลายเป็น Mer นะ แล้วก็เนี่ยมีลมนะแล้ว-10 องศาแล้วก็มีลมนี่รู้สึกเหมือน-20 -25นะโอ้โหเย็นมากเลยอะแล้วก็ผมก็เอาน้ำไว้ข้างนอกนะ เพราะผมไม่ได้เอาตู้เย็นมาด้วยแต่ว่าเราก็เอาน้ำไว้นี่ แบตเตอรี่กับสไปรท์เดี๋ยวมันก็จะเย็นเนี่ยนะ แล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูนะเบาะข้างหลังนะ เนี่ยมันเอนได้ด้วยนะเดี๋ยวจะ ถ้าเรา ต้องเอาอันนี้ เนี่ยมันก็เหมือนรถเบนซ์คันอื่นเนี่ยเราต้อง เนี่ยโอเคเนี่ย เห็นไหมตอนเราเอนนะ นั่งสบายเลยเนี่ยเฮ้ ไฮโซนะคันนี้อ่ะ ผมชอบอ่ะเนี่ยปิดโอ้โหหนาวมากเลยเข้าไปข้างในนะ โอเคตอนนี้เราก็จะกำลังชาร์จอีก ทีหนึ่ง กำลัง live stream ด้วย ชาร์จไปถึงไหนแล้ว 34% อู้มันรับ106 กิโลวัตต์แล้วนะ ดีมาก <laughs> ก็แปลว่าแบตเตอรี่ตอนนี้มันอุ่นแล้วนะ โอเคตอนนี้เราจะไปทางใต้นะไปถึงลอยวิก แล้วก็จะกลับรถแล้วก็ไปที่ไอออนติริงดอลสกูกัน ตอนนี้ก็เที่ยงคืนแล้วเนี่ย เงียบเลยถนนเงียบเลยสบายดี ปกติตอนกลางวันเนี่ยนะมันจะมีรถเยอะหน่อยหรือว่าไม่ใช่ก็ใช่มันจะมีรถเยอะหน่อย แต่ว่าทุกทีนี่ผมจะขับ 1,000 กิโลเมตรตอนวันเสาร์นะกลางวัน แต่ว่าพอดีว่า คราวนี้นี่วันเสาร์นี่ผมไม่ว่างก็ต้องขับกลางคืนนี่ <laughs> ยุ่งยากหน่อยแต่ว่าก็ ใช้ได้ อันนี้เรามาถึง ริงดอลสกูกันไอออนเตแล้วนะ แล้วก็ ผมก็สังเกตว่า ตอนเรามานี่ไม่มีใครชาร์จเลยนะ แล้วก็ตอนเราชาร์จเสร็จแล้วก็ไปก็คงไม่มีใครอยู่นี่ผมก็จอดเปรี้ยวหน่อยเพราะว่า เรากำลัง live stream นะคนที่ live stream เขาชอบดูจอชาร์จนั่นแหละเนี่ย แล้วเขาก็จะได้เห็นชัดดีมันเป็นยังไงอะ แล้วตอนนี้เราก็รับ 88มันไม่เร็วเท่าครั้งแรกนะครั้งแรกที่เราชาร์จนี่มันชาร์จโคตรเร็วเลยไม่รู้ทำไมนะแปลกนะ แต่ว่าโอเคมันก็ใช้ได้87มันก็ยังไม่ช้ามากนะเนี่ย ก็โอเค Alright. Ooh. Battery. เนี่ยที่ไว้แก้วนะมันมี2อันอยู่ใต้นี่เลยนะต่ำมากเลยเนี่ย ต่ำขนาดนี้เลยนะ แล้วผมว่ามันไม่ค่อยสะดวกนะ เราต้องก้มไปเอา อะไรกินเนี่ยมันน่าจะมีที่ไว้แก้ว ประมาณนี้อ่ะ ผมจำได้นะ ENV 200มันมีที่ไว้แก้ว ที่นี่อ่ะนะมันก็ง่ายดีนะถ้ามันอยู่โซนนี้อ่ะอันนี้นี่ต้อง ก้มลงไปเอาไว้นี่เลยนี่ เนี่ย โอเค508กิโลเมตรนะ ก็แปลว่าตอนนี้เราขับได้ประมาณ500กว่ากิโลเมตรเราต้องหัก 1% นะ แล้วก็ กี่โมงเนี่ย ตี 2:30เหลือ 19% ตี 2:30แปลว่าเราได้เดินทาง6ชั่วโมงครึ่งแล้วนะเราไปถึงครึ่งทางแล้วว่ะ ก็แปลว่าเราอาจจะใช้เวลา13ชั่วโมงนะถ้าเป็น13ชั่วโมงเนี่ยผมถือว่าดีมากแล้วนะสำหรับรถตู้อะ แล้วก็ ตี 2:30นะตอนนี้นะ เงียบมากเลยเนี่ยเมืองอ่ะโอ้มีอะไรนะ ตำรวจนะ ที่ <laughs> ปกตินะถนนที่นี่นะ ถ้าเป็น เที่ยงคืนนะมันยังมีรถเยอะเลยแต่ว่าตี 2นี่เงียบเลยนี่อะไรนะตำรวจแล้วมีคน อะนนยับกันเนี่ยโหยไฟแรงอ่ะ คิดว่าคนหนึ่งขับเร็วไปนะ หรือว่าอะไรนะหรือว่าอุบัติเหตุ ฮะโดนไม่รู้นะโดนปรับมั้ง ขับไวไปมั้ง ฮะ หรือว่ามีปัญหากับรถ อาจจะมีปัญหากับรถ ตอนนี้เรามาถึง Circle K นะอีกทีหนึ่งที่เราเริ่ม ตอนนี้ผ่านครึ่งทางไปนิดหน่อยนะ แล้วก็ผมก็ได้กะทุกครั้งนะตอนเราจะไป ถึง fast charger แล้วทุกครั้งนะเราจะมาถึงแล้วก็เหลือประมาณ 10%บางที 12%คราวนี้ 8%นะ ผมก็กะได้เป๊ะเลยนะ ก็ดี แล้วตอนนี้เราก็ ความเร็วเฉลี่ยมันเริ่มตกแล้วนะ ผมจะพยายามเสร็จภายใน 13 ชั่วโมง หรือว่าประมาณ 13 ชั่วโมงแปลว่า เราต้องพยายามเร่งขึ้นหน่อย แล้วก็มันมีวิธีหนึ่งนะ ผมได้กะดูแล้วว่า เราน่าจะชาร์จถึงแค่ 60-65%มันจะเร็วสุด แต่ว่าเราต้องชาร์จบ่อยกว่านี้ ทุกที่ผ่านมาเนี่ยนะ เราได้ชาร์จถึง 70-80%เลยที่จริงมันช้าหน่อยอ่ะ อันนี้อ่ะก็ตอนนี้เรากะว่าจะชาร์จถึง65%นะ เราเหลือ ตอนนี้เอามันจะ61%ก็แปลว่าอีกไม่นานนะ เราไปได้แล้วอ่ะ เช็คตัวนะ ตอนนี้มันรับแค่ไหนเนี่ยรถ โอ้74กิโลวัตต์ รู้สึกว่ามันเริ่มช้านิดหน่อยเนี่ย ไม่แน่ใจทำไมนะ 74 กิโลวัตต์ โอเค เดี๋ยวอีกไม่นานเราก็ไปได้แล้ว แล้วเดี๋ยวเราจะไปทางเหนือเนี่ยนะขับไปแค่ 80 กิโลเมตรนะ แล้วก็ชาร์จอีกทีหนึ่ง <laughs> ตอนนี้เราอยู่ที่ Kempower Espa กำลังชาร์จ แล้วก็ตอนนี้นะผมไม่อยากจะออกไปไหนนะ <laughs> มันหนาวข้างนอก แล้วก็มีลมเลย ก็อยู่ในรถเนี่ยอุ่นสบายดี แต่ว่าผมสังเกตอย่างหนึ่งนะว่าที่นี่นะเนี่ยมันเป็น 120 กิโลวัตต์ fast charger แต่ว่า ไม่รู้ทำไมรถมันรับแค่ 94 กิโลวัตต์ ผมสงสัยว่า เหมือนกับว่า แบตเตอรี่มันอาจจะ เหนื่อย <laughs> ไม่รู้นะ อันนี้เรา test ทั้งวันเลยนะ ชาร์จแล้วก็ขับ แล้วก็ชาร์จแล้วก็ขับ มันอาจจะทำให้แบตเตอรี่มันต้องการพักหรือว่าไม่รู้นะ มันเริ่มช้า ผมสังเกตว่ามันเริ่มช้านิดหน่อย ตั้งแต่ออสโลแล้วนะ เริ่มชาร์จช้าลง ไม่รู้มันเกี่ยวกันไหมหรือว่ายังไงอะ เดี๋ยวเราจะไปชาร์จอีกที่หนึ่งเป็น Delta Charger แล้วก็จะเช็คดูว่ามันยังชาร์จที่นั่นไหมหรือว่ามันเป็นแค่ที่นี่ยังไม่รู้เลยนะ เดี๋ยวเราก็จะขับไปทางเหนือตอนนี้เราอยู่นี่นะ ขับไปทางเหนือนี่แล้วก็คงจะกลับไปแล้วก็ไป ชาร์จที่นี่นะ Delta Charger นะ โอ้โหลบ 21.5 องศาเมื่อกี้ลบ 23 องศานะโอ้โหหนาวมากเลยอันนี้เป็น 1,000 กิโลเมตร challenge ที่หนาวที่สุดเลยนะ แต่ว่าเป็นไรไหมไม่รู้สึกหนาวเลยนะแล้วก็กระจกนี่ เป็น2ชั้น <laughs> ดีมากเลย ตอนนี้เรากำลังชาร์จใกล้ๆฮอมนะที่นี่ชื่อริงซอกเกอร์แล้วก็ โอเคฝั่งโน้นนะเป็นไอเคีย แล้วก็ ที่นี่นะลบ22องศาเลยหนาวมากเลย ผมก็จอดกลางนี่เลยจะได้ไม่ต้องถอยอะไรเดี๋ยวเราก็ถอดปลั๊กแล้วก็ขับไปได้เลย <laughs> ต้องรีบหน่อยแต่ว่า ปัญหาตอนนี้นะคือ เราใช้ไฟฟ้าเยอะมากเลยอะที่ผ่านมานี่นะรอบสุดท้ายนะเราใช้510 วัตต์เอาต่อกิโลเมตรแหละมันคงจะเป็นเพราะมันหนาวมาก แล้วก็ผมก็พยายามขับเร็วแต่ว่าสรุปแล้วอ่ะเราเปลืองไฟฟ้าเปล่าๆแล้วก็ต้องชาร์จบ่อยแล้วถ้าชาร์จบ่อยเราก็ต้องเสียเวลาแวะมาอย่างนี้ด้วยอ่ะมันเสียเวลาเยอะเพราะฉะนั้นผมว่า เราน่าจะขับ ช้าลงนิดหน่อยนั่นน่ะมันอาจจะดีกว่ามันคงจะดีกว่านะ <laughs> แล้วก็ หนาวแต่ว่าเราก็รับ97กิโลวัตต์มันก็ใช้ได้นะตอนนี้อ่ะ แล้ว เดี๋ยวเราต้องขับไปอีกไม่นานนะเราจะได้จบแล้วว่ะ แล้วก็ นี่เป็นยังไงเนี่ยฮะ มันดับเนี่ยมันดับเราต้องเปิดประตู แล้วก็ปิด นะมันก็จะเปิดอีกทีหนึ่งนะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะขับไปที่ เนเบเนสไม่ใช่เนเบเนสจะไปที่ดอลไปไอออนติที่ดอลอีกทีหนึ่งนะ โอ้โหเลิศว่ะเนี่ย <laughs> ใกล้จะจบแล้ว อ๋อ707ก็แปลว่า หัก 1% เป็น700กิโลเมตรตอนนี้6โมงเช้าแล้วนะ เราได้เดินทาง10ชั่วโมงแล้วนะ10ชั่วโมงเดินทางได้700กิโลเมตร <laughs> โอ้ แล้วก็เรายังมีแบตเตอรี่เหลือ 56% นะแปลว่า ความเร็วเฉลี่ยนี่มันน่าจะเป็น70ไม่รู้เท่าไหร่75กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะลองดูกันอีกทีหนึ่งนะ ตอนนี้ก็6โมงเช้าก็เริ่มมีรถหน่อยนะ แต่ว่ามันจะเป็นรถมันจะอยู่ใกล้ๆเมืองนะเราจะพยายามไม่อยู่ใกล้เมือง โอเค เรามาถึงไอออนติดอนแล้วนะ แล้วก็กำลังชาร์จ แต่ว่ารถตอนนี้นะมันรับแค่ 77 กิโลวัตต์ ทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ เพราะว่าแบตเตอรี่มันเย็นไป ผมเห็นตั้งนานแล้วนะว่ามันเริ่มชาร์จช้าลงนิดหน่อย แล้วผมก็ไม่รู้ว่าทำไมนะ แต่ว่าสงสัยว่ามันคงจะเป็นเพราะมันหนาว แล้วก็คราวนี้เราขับช้ากว่านิดหน่อย แล้วมันทำให้แบตเตอรี่มันไม่อุ่นพอ ถ้าจะให้ดีเราต้องขับเร็ว มันจะได้แบตเตอรี่มันจะอุ่น นั่นน่ะก็ ช่างมันตอนนี้มันก็เริ่มอุ่นขึ้นนิดหน่อยนะประมาณ 80 กิโลวัตต์ก็ช่วยนิดหน่อย แต่ว่าผมง่วงแล้วเนี่ย แล้วก็ผมจะนั่งแป๊บเดียวประมาณ 15-20 นาทีระหว่างรถชาร์จ แล้วก็เดี๋ยวจะปลุก จะตั้งปลุกด้วยนะ เมื่อกี้นี้ผม เอนเบาะนะ แล้วก็เอาหมวกอันนี้บังหน้านี่นะอย่างเงี้ยแล้วนะ แล้วก็หลับ แล้วก็ปลุก ผมหลับประมาณ 15 นาที 20 นาทีแล้วก็อยู่ดีก็ตื่นปิ้งนาฬิกาปลุกแล้วนะ <laughs> ก็ได้หลับหน่อยนะ ดีนะ แล้วก็ตอนนี้เราต้องชาร์จเนี่ยมันชาร์จช้าหน่อย แต่ว่าเราต้องการชาร์จอีก ครั้งเดียวนะ เราต้องการ 70% เราไปถึง 70% แล้ว ตอนนี้พร้อมแล้วเนี่ย ใช้เวลาตั้ง 45 นาทีเลย เสียเวลาตั้งยาวนานนะ แต่ว่าคราวนี้เราจะขับเร็วหน่อย พยายามขับเร็วหน่อยนะ แล้วก็ระหว่างนั้นนี่ตะวันขึ้นแล้วเนี่ย สว่างแล้ว <laughs> เราได้ขับทั้งคืนเลยอ่ะ โอเค ไปอีก 2 รอบแล้วก็จบ โอเค ตอนนี้ชาร์จครั้งสุดท้ายแล้วนะ ในทริปนี้อ่ะ เช็คดูว่าเราได้เยอะแค่ไหน โอ้โห105 กิโลวัตต์เนี่ย 300 แอมป์เป็น limit นะเนี่ย ตอนนี้เราชาร์จเร็วสุดแล้วเนี่ย วิธีคือเราต้องขับเร็ว แล้วมันจะอุ่นแบตเตอรี่แล้วเราก็ชาร์จเร็วอ่ะ โอ้โหอ๋อดีมากเลยแปลว่า โอเค ตอนนี้ plan นะคือ เดี๋ยวเราจะชาร์จถึงประมาณ 60%นะ แล้วก็เราจะขับไปทางเหนืออีกทีหนึ่ง แล้วก็กลับรถ แล้วก็ขับไปทางใต้ แล้วก็เราก็จะเคาน์ดาวน์ใกล้ๆออสโลนะเราก็จะครบ 1,000 กิโลเมตรเลยนะโอ้ทริปนี้อ่ะ อือหือโอ้ใกล้จะจบแล้วนะกับรถตู้อ่ะ <laughs> โอ้โอเค เราชาร์จเกือบจะเสร็จแล้วนะ เราต้องชาร์จถึง 70%แล้วผมสังเกตนะว่า ตอนก่อนนี้อ่ะที่มันชาร์จช้านะ มันใช้เวลา 45 นาทีไปถึง 70%แล้วตอนนี้เราใช้เวลาแค่ 35 นาที หรือว่าอาจจะเกินนิดหน่อย 36 37 นั่นนะแปลว่าทุกครั้งที่มันชาร์จช้า เราเสียเวลาเกือบ 10 นาทีแล้วนะ แล้วเราชาร์จช้าหลายครั้งเลยอ่ะ ก็แปลว่า <laughs> ถ้ามันไม่ค่อยหนาวนะ เราอาจจะชาร์จเร็วกว่าตั้งครึ่งชั่วโมง 45 นาทีแล้วนะ โอเค รอบสุดท้ายแล้ว แล้วตอนนี้ก็เหลือเท่าไหร่เนี่ยอันนี้เราขับ 925 กิโลเมตร แต่ว่าต้องหัก 1%แล้วก็9โมง24 แปลว่าเราได้เดินทาง 13 ชั่วโมงกับ 24 นาทีแล้วนะ <laughs> ยังไม่จบเลยแล้วก็เริ่มมีรถเยอะขึ้นแล้วนะ คนขับช้าหน่อย Right, here comes the countdown. 9990, 9991, 9992, 9993, 9994, 9995, 9996, 9997, 9998, 9999, 1000, woohoo! <laughs> But we are not done. We have to go to 1010. Ah, okay, it's 14 hour now, okay. Here comes the real countdown. 1009.1, 1009.2, 1009.3, 1009.4, 1009.5, 1009.6. Wait, oh no, 9! 1009.8, 1009.9, 1010. Yes, 6 minutes past. Okay, 6 minutes past 14. Yeah. All right. Let's get over to Circle K then. <sighs> เรากลับมาที่เดิมแล้วนะ <laughs> แล้วก็โอเค 14 ชั่วโมงกับ 6 นาทีนะ แต่ว่าอย่าลืมนะว่าครั้งแรกที่เราชาร์จนะ เรามีปัญหากับ charger แล้วเราต้องย้ายรถ อันนั้นเราก็เสียเวลาสัก 1-2 นาทีนะ แค่นั้นนะแล้วก็ที่ดอลนะ เรามีปัญหา 2 ครั้งเลย เกิดกับ handshake เรากำลังจะชาร์จเริ่มชาร์จแล้วมันไม่ชาร์จ เราก็ต้องเริ่มใหม่ และคนใน live stream เขาก็ได้จับเวลานะว่าเราเสียเวลาไปตั้ง 3หรือว่า 4 นาที ก็แปลว่ารวมแล้วอะประมาณ 6 นาทีก็แฟร์เราก็หัก 6 นาทีไป ก็กลายเป็น 14 ชั่วโมงเป๊ะเลยนะ แต่ว่าอันนี้เป็นหน้าหนาวอะผมว่าถ้าเราขับหน้าร้อนนะ 13 ชั่วโมงน่าจะได้นะถ้า13 ชั่วโมงเนี่ยกับรถตู้อะมันดีมากนะ มันยังเร็วกว่ารถยนต์หลายคันแล้วนะเนี่ย <laughs> แล้วก็จะดูนะว่าถ้าคุณสนใจนะ ผมก็อาจจะทำ 1,000 กิโลเมตรกับรถตู้อื่นบ้าง เช่น ENV Nissan ENV 200 หรือว่า Maxus มันชื่อ Maxus e-Deliver 3อะนะมันเป็นของ SAIC แล้วก็มีPeugeot e-Expert อันนั้นเป็นของยุโรป ก็ถ้าคุณอยากจะรู้นะ ผมก็จะคงจะทำ 1,000 กิโลเมตร challenge กับรถตู้ <laughs> แต่ว่าผมว่ามันคงไม่มีรถตู้คันอื่นที่ขับเร็วเท่าคันนี้นะ EQV ถึงแม้ว่าคันนี้มันกินไฟฟ้าเยอะ แต่ว่าแบตเตอรี่มันใหญ่แล้วมันก็ชาร์จเร็วด้วย แต่ช่วงสุดท้ายเราก็ต้องลองนะ กับรถคันอื่นว่าจะเป็นยังไง แต่ว่าโอเค ผมก็น่าจะบอกนะว่า summarize หน่อยว่าเป็นยังไงกับคันนี้อ่ะ สรุปแล้วนะ ผมชอบว่ามันสบายดีพวงมาลัยก็นุ่มดี แล้วก็เบาะก็นุ่มดีด้วยนะ เนี่ยก่อนนี้นะก่อนผมทำ 1,000 กิโลเมตร challenge ผมได้ขับไปเยโลแล้วก็กลับมาใช้เวลาตั้ง 8 ชั่วโมงนะ ก็นั่งในรถทั้งวันกลับมาแล้วก็เยโลจบมาที่นี่ชาร์จ แล้วก็ขับ 1,000 กิโลเมตร และขนาดนี้อ่ะก็ยังไม่ปวดหลังเลยนะ ก็แปลว่าเบาะนี่น่ะมันดีมากเลยนะ ผมชอบ แล้วก็เงียบดีด้วยเก็บเสียงดี นุ่มดี ช่วงล่างก็นุ่มสบายดี ก็หลายอย่างที่มันดี แต่ว่าข้อเสียก็คือมันใช้ไฟฟ้าเยอะ <laughs> ใช้ไฟฟ้าเยอะมากเลย ถ้ารถเบถ้า Mercedes เขาจะแก้อย่างหนึ่งนะ กับคันนี้อ่ะเขาน่าจะทำให้มันใช้ไฟฟ้าน้อยลงนิดหน่อย แค่ 10-20%มันจะช่วยตั้งเยอะเลยนะ แต่ว่า นอกจากนั้นผมก็แนะนำนะคันนี้อ่ะผมชอบ ก็บางคนถ้าต้องการรถใหญ่แล้วก็ ไม่อยากจะซื้อ Model X หรือว่าไม่อยากจะซื้อ รถคันอื่นก็ คันนี้อะรถไฟฟ้าเนี่ยนะดี โอเค นั้นคงจะเป็นแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่คุณดูวิดีโอนะ แล้วก็เราก็ปะกันใหม่ สวัสดีครับ